เอาละมาชมกันต่อครับ กับทีมงานทนายต้อยครับ ดันยาวดันยาว
ไปแล้ว
ทำไมป๋ายาวให้เทสะดวกแท้ ขึ้นไปแล้วป๋ายาวขึ้นไปแล้ว เป็นทางด้านของเสี่ยแบงค์ครับคันนี้ครับ อ้าวนึกว่าจะขึ้นไป
นี่ ก็สายเหนือเลย
ฮะ
สายเหนืออยู่
สายเหนืออยู่ไส
นี่เดี๋ยวได้วันนี้ไปสุดด้วย
เขาเห็นนี่ยัง
ผมที่อะไรดินเดียว
เตี้ยทีมงานไหน
เดี๋ยวเมฆ
เสียเมฆ เสียเมฆบ้านไหน
ผมไหวไหม
โอ้เขาเล่นผมอยู่นี่ โหดๆเลยไปเถอะโอเคโอเค เสียแบงค์บอกมีโหดๆอยู่ใกล้ๆอีก โอ้โหว่าทีมงานทนายต้อยโหดแล้ว ยังมีโหดกว่านี้อีกบอก นี่ครับ ถอยไปยาวๆนี่มีเสียวครับมีเสียว น้ำทั้งสองฝั่งเลย ดันครับ ป่ายาว ปากทางบ้านซาดตำบลเมืองบัวครับ ชุมพลบุรีสุรินทร์ครับ หน้างาน ดันลงไปใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ใกล้จะเต็มแล้ว วิ่งกันอยู่ 3-4 คันวันนี้ เหลืออีกแค่ประมาณ10 กว่าเมตรเท่านั้นเองครับ ก็จะ บรรจบกัน ขึ้นอยู่กับสายบรรทุกแล้วครับ จะวิ่งไวแค่ไหน
ไปตามบันไดแล้วค่อยๆเราหยอกขึ้นด้วย
นี่ครับสลิงพร้อมแล้วครับ ล็อกไหมตีนี่
ลงมา ถึงรถไถมันขาดเลย
รถไถเป็นหยัง ผายาเจ้าเฮ็ดหยัง จัดช็อตเด็ดตีเจ้าโอ้รถไถจะลงสระครับ โอ้ถ้าลงไปนะ หายทั้งคัน
ดินหน้าผู้ใดวันกลาง
มาดูตัวแรงคันนี้ครับ นี่มาดูเสียพจน์นี้ ช่วงแรกนี่ไม่เจอช่วงที่สองนี่เจอเลยครับ ดันดัน ป้าคือบอกให้เท่แบบรถไถมาต้องเกต ลงไปเลยไหม
เดี๋ยวจะไล่ ได้กันน้ำหัวกันน้ำ
นี่ดินขาดลงไปนี่ยุ่งเลยครับอันตรายมาก ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เซฟความปลอดภัยไว้ก่อนเทล ห่างๆเอารถไถดันเอา รับบัตรรับตั๋วก่อน ไม่ได้ตั๋วก็ไม่ได้ตังค์แล้วครับ เทแล้วก็ดันไปเรื่อยครับ มาแล้วโกโก้มาแล้วไปเทพุ่นไปเทพุ่น ด้ามนั้น อ้าวอ้าว <laughs> รถเปล่า <laughs> ไปแล้วครับ โอ้หนุ่มเวฟ ไปนู่นแล้วครับ คันสุดท้ายนี่น่าจะไปเทในหมู่บ้านนะ เห็นรถเปล่าวิ่งกลับไปแล้วนะครับ4 คันครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยป๋ายาว รถมันน้อยนะป๋าเนาะ
รถมันน้อย
ก็เลยไม่มันเลย
ดูไปไม่มันดูไป
ป๋ายาวบอกง่วงนอนเลยอย่างนี้ ไม่ได้ออกสเต็ปเต็มที่เลย ใกล้จะเต็มแล้วละครับ พักกันเพียงเท่านี้ครับ